สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเจ้างูพิษนะคะ Harley Davidson Road Glide Special รถปี 2021 ค่ะ คันนี้แน่นอนนะคะลูกค้าสี Snake Venom นะคะ คันนี้นะคะ Apple CarPlay เรียบร้อยค่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 10,000 กับ 609 ไมล์เท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Road Glide Special คันนี้นะคะ ลูกค้าสเปคของตัวรถค่ะ สเปค MLY นะคะลูกค้าเป็นรถปี 2021 ค่ะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 114 Cubic 1868 CC นะคะสำหรับชุดสีค่ะไม่ต้องอธิบายเยอะเลยค่ะ Snake Venom นะคะเป็นสีที่สุดจะหายากเลยนะคะแล้วก็เป็นสีที่แทบไม่มีเลยนะคะในท้องตลาดนะคะหายากมากๆจริงๆนะคะสำหรับสีนี้นะคะสีคือน้องๆ CVO เลยค่ะสีหล่อมากๆนะคะสีของเขาจะเป็นสีเขียวค่ะเหลือบกับม่วงนะคะมีประกาย glitter วิบวับนะคะแล้วก็ตรงหน้ากากจะมีหมายเลข1ดาว7ดวงแบบนี้เลยนะคะโลโก้ค่ะนี่เลย Harley Davidson Custom Paint นะคะเป็นสีพิเศษจากโรงงานค่ะลูกค้าดูนะคะจะเป็นเขียวเหลือบม่วงนะคะเหลือบดำๆนะคะโหสวยมากจริงๆค่ะสำหรับสีนี้นะคะนึกว่า CVO เลยค่ะสีนี้นะคะลูกค้าสีสวยมากค่ะของแต่งคันนี้นะคะปลายท่อเป็น Vance and Hines นะคะตัวแฮนด์สูง 12 นิ้วสีดำค่ะ แคชบาร์หน้า แคชบาร์หลังเป็นของ HD นะคะเบาะ CVO ค่ะนุ่มๆเลยนะคะแล้วก็เล็บหมีพร้อมกับด็อกกิ้งนะคะสีดำหมดเลยค่ะคันนี้แต่งเป็นตัดดำนะคะหล่อมากๆค่ะปลอกแฮนด์เป็น HD นะคะโลโก้แดงแบบนี้เลยนะคะรถเจ้าของคนเดียวค่ะตั้งแต่ออกจากศูนย์นะคะคันนี้เจ้าของเคลือบแก้วมาเรียบร้อยรถนี่คือเงาวับเลยนะคะนี่ค่ะให้ดูอีกมุมนึงนะคะสีของเขาจะเหลือบกันแบบหลายสีมากๆค่ะกระเป๋าทางด้านนี้ก็จะมีหมายเลข1ดาว7ดวงแบบนี้ด้วยนะคะสวยมากค่ะคันนี้นะคะได้ติดตั้ง Apple CarPlay นะคะเรียบร้อยค่ะนี่เลย สวยกริบค่ะลูกค้า สมบูรณ์ทุกจุดนะคะ รถพร้อมใช้เลยค่ะ ใครที่หาสีนี้อยู่นะคะ ไม่ต้องตัดสินใจนานเลยค่ะ ปีหนึ่งเข้ามาคันหนึ่งได้นะคะสำหรับสีนี้หายากมากๆค่ะ เพราะว่าในมือหนึ่งก็มีไม่เยอะนะคะ สำหรับราคาค่าตัวของเจ้างูพิษ Snake Venom คันนี้ค่ะ ราคาตารางการดาวน์การผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์อยู่มุมบนด้านซ้ายมือสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ